เศรษฐกิจพอเพียงในยุคนี้คือเกษตร เกษตรคือประเทศก็คือผืนดิน คืออารยประเทศ เกษตรประเทศก็คืออารยประเทศ ทำได้โดยประยุกต์หลายๆทฤษฎีเข้าด้วยกัน และเพื่อเป็นต้นแบบการสืบสาน รักษา ต่อยอด คุณค่า และอารยธรรมของแผ่นดิน ให้กับปวงชนชาวไทยอย่างเป็นรูปธรรมของการพัฒนาตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพื้นที่จัดทำโครงการโคกหนองนาพระที่นั่งวิมานเมฆพระราชวังดุสิต แก่ข้าราชบริพารในพระองค์ ได้นำไปใช้ต่อยอดเพื่อความยั่งยืนของชีวิตในอนาคต โดยแบ่งเป็น 4 พื้นที่เพื่อถ่ายทอดเรื่องราว การสืบสาน รักษา ต่อยอด คุณค่า และอารยธรรมของแผ่นดิน โดยประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคก ขุดหนอง และทำนาที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นพื้นที่เรียนรู้ของเหล่าข้าราชบริพารของหน่วยงานในพระองค์ เพื่อได้เข้าใจหลักแนวคิดตั้งแต่ทฤษฎีไปจนถึงปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหา และสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับตนเองและครอบครัวในวันข้างหน้า โคกหนองนาพระที่นั่งวิมานเมฆพระราชวังดุสิตจึงเป็นดั่งหมุดหมายของการก้าวสู่อารยประเทศ ประเทศที่มั่นคง มั่งคั่ง จากวัฒนธรรมและภูมิปัญญาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
การอบรมข้าราชบริพารเนี่ยเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งว่า เราอยู่ใกล้นะอย่าใกล้เกลือกินด่างก็ให้มาร่วมกันถวายงานสืบสานพระราชดำริด้วยกัน มาเรียนรู้ตั้งแต่วางแผนการใช้ที่ดินอย่างไร องค์ความรู้ทั้งหลักคิดนะทั้งหลักปฏิบัติ ทั้งเทคนิคต่างๆ ในการที่จะมาอบรมทั้งหมด และเขาจะเอาไปประยุกต์เอาไปทำให้เหมาะกับบ้านของเขา เหมาะกับภูมิประเทศของเขา เหมาะกับวัฒนธรรมของบ้านเขา
ซึ่งหัวใจสำคัญของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติคือ การทำความเข้าใจในหลักคิด และลงมือทำเพื่อเรียนรู้จากการปฏิบัติด้วยตนเอง จากการทดลอง ศึกษา เรียนรู้ และผสานความหลากหลายตามความคิดของแต่ละคนบนหลักการของโคกหนองนา เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถร่วมคิด ร่วมทำ นำสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้คือ ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารและการเสริมคุณภาพชีวิต ซึ่งก็คืออาหารและการเกษตร
จากการฝึกอบรม 14 วันนะครับ ก็ รู้สึกว่าได้รับความรู้ทั้งด้านวิชาการแล้วก็ทั้งด้านการปฏิบัติ ก็ทำให้ผมเห็นภาพเลยครับว่า หลังจากฝึกอบรมไปแล้วเนี่ยผมจะ นำความรู้แล้วก็ภาพต่างๆที่ได้รับการฝึกเนี่ยไปทำที่บ้าน
โคกหนองนากับความยั่งยืนเกิดขึ้นได้จริง จากการที่ได้ลงมือทำจริง ศึกษาจริง แล้วได้รับความรู้จากอาจารย์ยักษ์ค่อนข้างเยอะเนี่ยทำให้เห็นว่าโคกหนองนาเนี่ยมีประโยชน์ในช่วงนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่าหนึ่งเราสามารถ หาของกิน ในพื้นที่ของเราเองเล็กๆน้อยๆแต่เราสามารถอยู่ในพื้นที่ของเราได้
เราไม่ได้ทำเพื่อร่ำรวย เราไม่ได้ทำเพื่อค้าขาย สิ่งนี้มันจะทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืน แล้วก็สามารถ ให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข
ได้ความรู้เกี่ยวกับหลักการคิดครับ นอกจากรู้เรื่องการเกษตร และความมั่นคงทางอาหารแล้วเนี่ยหลักการคิดในการ รู้จักพอคำว่าพอไม่ใช่ไม่ทำอะไรทำตามกำลังที่มีอยู่มีมากก็ทำมากแต่ให้พอประมาณมีเหตุผล
จากความเข้าใจในหลักคิด หลักธรรม ตามปรัชญาใหม่ของการพัฒนา จากเศรษฐกิจพอเพียง สู่ โคกหนองนา พระที่นั่งวิมานเมฆ พระราชวังดุสิต เกษตรเพื่ออารยนครา คุณค่าอันยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน สู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน เพื่อประโยชน์สุขของคนไทยทุกคน